นี่เป็นพิซซ่านะครับผมแต่ว่าซอสไม่ใช่ไม่ใช่ซอสมารินาร่าแต่เป็นซอสอารเฟรโดนะครับจะเห็นได้ว่าเรากินกันที่แมคโดนัลล์นะครับว้าวสวัสดีครับ USC i t z z ซวันนี้อยู่กันที่หน้าร้านแมคโดนัลล์นะฮะแต่ว่าไม่ใช่แมคโดนัลล์ธรรมดาเป็นแมคโดนัลล์สาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับผมนะซึ่งวันนี้ผมได้ ผู้พันอ้อนนะมาเป็นเจ้ามือเลี้ยงนะฮผู้พันอ้ออยู่แถวนี้มาประมาณสิบกว่าปีละแต่ว่าไม่ทราบว่าน,นี่คือแมคโดนัลด์สาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะก็เลยาพาผมมาเลี้ยงเลยนะฮะเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มีเมนูอะไรที่ผิดแปลกแปลกบางนะฮะจากสาขาอื่นๆกันบ้างนะครับผมตามผมมาได้เลยครับ I've oh, got another นี่จะเป็นเครื่องสั่งเนาะแทนที่จะสั่งตรงแถวเราสามารถสั่งตรงนี้ได้นะครับระบบนี้ที่ไทยยังไม่เห็นเนาะแต่ว่า,าผมเห็นครั้งแรกก็ที่ฮ่องกงแล้วนะครับคุณจะเห็นได้ว่านะครับเมนูที่นี่จะต่างจากที่อื่นเนาะเพราะว่ามันจะมีพิซซ่าด้วยมีพาสต้าด้วยเห็นไหมครับมีมมอเวาโรแต่ว่าเอาเอาต็อกมีเป็นโทสอาจจะเป็นเมนูที่ไม่เหมือนที่อื่น จริงๆเท่าที่เคยได้ยินมาเขาโมไว้ว่ามีอยู่ประมาณ200กว่าเมนูแต่ว่าเท่าที่ดูอาจจะมองไม่เห็นเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูเอาพิซซาที่หลังเนาะนะครับจะสั่งอะไรดีสั่งพิซานะพซาไหมเอาพิซซาไหมหรืวาพลาสตเอาพิซซาก็ได้มันไปตรงน,นี้ก็ใส่หน้าเนาะเลือกหน้ามีหลายอย่างเลยมีเบคอนมีเบคอนบิสมีอ่อ แคนดีนเบคอนมีสับปะรดแล้วก็ฮาลาัิโินแคปเปอร์สมีเห็ดอะไรต่างงนั้นสปินิ์ประมาณนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้พันเขาเลือกของเขาไปก่อนแล้วกัน so that's the macaroni cheese and right? Like. Well that's probably cheese. I don't uh, think it's the meat. Bolognese or marinara. Bologna sauce. Ooh that looks good. It's no meat? Isn't that bolognese sauce? Isn't that Oh, okay that's the meat then it doesn't have like a meat meat itself, huh? There, perfect. And uh, just a boy Christmas brought so much joy couldn't wait for the presents and laughter I couldn't sleep late at night looking for Santa with lights those are the memories I still remember then I became a man lost sight of who I am but right in front of Joy, and I turned back ตู้ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของเล่นที่คุณสามารถเอาแต้มจากตู้เกมเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามาแลกได้นะครของเล่นก็ประมาณนี้ก็จะระบุเลยว่ากี่แต้มได้ของเล่นอะไรนะครับอย่างนี้3,000เนาะก็จะได้ตัว Star Wars <S <S วรหรือ1,000แต้มเราก็จะได้ Frozen น,นะฮะจะเป็น พอโซ่ต,ต,ต่อจิตต่อซึ่งคอนเซปต์ตรงนี้นะครับจริงๆคล้ายๆกับร้านร้านของเด็กนะชื่อร้าน Chuck E Cheese ผมไม่แน่ใจว่าที่แถวนี้มีหรือเปล่า ก็มีใจะให้ดูนะครับก็จะเป็นร,ร้านอาหารสำหรับเด็กนะครับที่มีตู้เกมเมีอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เด็กที่นี่จะจัดงานวันเกิดกันที่ร้านชากเกชีส Just a boy, Christmas brought so much joy Couldn't wait for the presents and laughter I couldn't sleep late at night Looking for Santa with lights Those are the memories I still remember Then I became a man นี่เป็นพิซซ่านะครับผมฮะแต่ว่าซอสไม่ใช่ไม่ใช่ซอสมารินาร่าแต่เป็นซอสอัลเฟรโดนะครับจะเห็นได้ว่าเรากินกันที่แมคโดนัลล์นะครับโอเคมาเอาชิ้นอน you t h ส n k What do you think Delicious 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 Good พิซซ่านะครับพิซซ่าพิซซ่าีิแมคโดน่านะครับอาจคุณอยากจะไม่เคยเห็นาามาก่อนเดี๋ยวจะให้จา้าวีถ่ายไปละโอเคเดี๋ยวมาบอกว่าอร่อยไหมอร่อย แป้งแบบบางกรอบนะครับซอสใช้ซอสอัลเฟรโดนะผมไม่ได้ใช้จริงๆมีให้เลือกเนาะเลือกระหว่างมารินาร่ากับที่เป็นซอสพิซซ่าเลยกับกับอัลเฟรโดผมอยากจะลองอัลเฟรโดดูที่เมืองไทยของเดอะพิซซ่าคอมพานีเขาให้เลือกเหมือนกันใช่ไหมซอสแดงกับซอสขาวซอสขาวเขาเป็นทาวสนาแลนด์นะครับเท่านี้ผมใช้อัลเฟรโดทดลองดูก็ออกเค็มปลาแลมปลาแลมหน่อยนึง นะถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ว่าไม่มากพอได้สับป,ปะรดนะครับเข้ามาช่วยเลยทาให้ยิ่งอร่อย้าไปนะจริงๆตอนทำเป็นอัลเฟโดเฉยๆนี่มันจะออกเค็มๆมันๆนะครับพอได้สับป,ปะรดเข้ามาออกหวานๆอมเปรี้ยวๆนี่อร่อยขึ้นมาเลยทันที <it> นะครับโอเคค่ะเดี๋ยวขอแนะนำสามีนะคะออผู้พันเบรน์ค่ะสวัสดีครับ อาหารเป็นยังไงบ้างคะอร่อยครับอ,อ,อร่อยมากนะคะหรือว่าเอออร่อยเฉยๆเนอะอ,อร่อยก็ดีทางนี้ทางนี้ก็บอกว่าอร่อยแต่แอบเค็มไปนิดนึงใช่ไหมซอสซอสเค็มไปหน่อยแต่อาหารก็อร่อยดี และนี่ก็คือแมคโดนัลสาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมถ้าใครเดินทางมาเที่ยวออรันโดนะฮะมาเที่ยวดิสนีย์เวิลด์มาเที่ยวอูนิเวอร์แซลสตูดิโอส์นะฮะแล้วก็อยากจะมาแวะทานพาสตา้าทานพิซซ่านะครับให้ได้บรรยากาศที่ผิดแปลกแปลกต่างจากร้านพิซซ่าธรรมดาทั่วไปก็เรียนเชิญได้เลยนะฮะตั้งอยู่บนถนนนะครับผมแซลเลกนะฮะปัดกับเส้นอินเตอร์เนชั่นแนลไดรฟ์นะครับผมถ้ามีโอกาสมาเที่ยวกันเนาะนะครับ โอเคคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะฮะคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปรู้จักใครพาไปดูแง่มุมการใช้ชีวิตใดๆของคนอเมริกาหรือว่าของคนไทยที่อยู่อเมริกาที่นี่นะฮะ mm hmm. ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะฮะจะได้เจอกันในคลิปถัดไปด้วยนะครับผมฮะบ๊ายบายครับ This